ตู้หัตหนึ่งพันกักสีตุหัตต์าสองพันกอลเมตุหัตต์าสามพันเนเลียตุหัตต์ 3, ตาสี่พัน วิซีตุหัตตาห้าพันกู้ซีตุหัตตาหกพันเซสมันตุหัตตาเจ็ดพันกระดดกสันตุหิตาแปดพัน อือเดสันตุหัตตา 9, เก้าพันเกิ้มแมนนตุหัตตาหนึ่งม